รายการค้าข้อต่อไปนะคะเป็นมกราคมวันที่ 2 รับชำระหนี้จากบริษัทพยอมจำกัด ทั้งจำนวนที่ค้างชำระ โดยได้รับชำระเป็นเงินโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ ค่าธรรมเนียมธนาคาร 20 บาท รายการนี้นะคะ เราก็มาวิเคราะห์รายการค้าก่อนว่า รายการนี้เราจะไปลงที่สมุดบัญชีอะไร ตามนโยบายของกิจการของเรานะซึ่งเราได้รับชำระหนี้แล้วได้รับเป็นเงินโอนเข้าบัญชีแล้วนะแสดงว่าเราได้รับเงิน ดังนั้นเราจะไปบันทึกที่สมุดรายวันรับเงินนะคะ หลักการบันทึกบัญชีหากเราบันทึกบัญชีด้วยมือนะคะคือการบันทึกบัญชีทั่วไปนะเราก็จะเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร เนื่องจากว่าโจทย์มีค่าธรรมเนียมธนาคาร 20 บาทนะคะ เราก็จะเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร 20 บาท เดบิตเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ ด้วยยอด 240,730 บาทนะคะ จากนั้นเราเครดิตลูกหนี้การค้า ด้วยยอด 240,750 เรามาบันทึกที่โปรแกรม Smart biz แล้วนะคะรายการนี้นะคะจะพาไปบันทึกที่สมุดรายวันรับเงิน ซึ่งเราก็จะมาที่เมนูแยกประเภท เลือกบันทึกรายการและปิดบัญชี เลือกรายการแรกคือบันทึกรายการรายวัน หน้าต่างของบันทึกรายวันจะขึ้นมา ซึ่งจะขึ้นมาเป็นสมุดรายวันทั่วไป ดังนั้นเราต้องเลือกตรงนี้นะคะ ให้ถูกเราสามารถกดอะไรก็ได้ขึ้นมาแล้ว Enter จะมีสมุดรายวันให้เราเลือก ซึ่งก็จะมีอยู่ 5 เล่มด้วยกัน เราก็เลือกที่สมุดเงินสดรับ จากนั้นก็ Enter หรือเลือกเข้ามานะคะ สมุดเงินสดรับก็จะขึ้นมา เราก็ตอบโอเค หน้าต่างนะคะ บันทึกรายวันจะขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่างเปล่าเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใช้วิธีเพิ่มนะคะ หรือกด F3 ในคีย์บอร์ดได้เลย จากนั้นหน้าต่างนี้เราใส่วันที่ให้ถูกตามกรณีศึกษาของเราจะเป็นวันที่ 2 เดือนที่ 1 ปี 65 ซึ่งรายละเอียดเราก็สามารถอธิบายรายการค้าได้นะคะ คือการรับชำระหนี้จากบริษัทพยอมจำกัดนะคะ ซึ่งรายการนี้นะคะเราจะต้องไปตัดบัญชีลูกหนี้นะ รายการนี้เดี๋ยวจะพาไปใช้วิธีลิงก์หรือเรากด F7 ได้เลยตรงเมนูด้านบนนะคะ กด F7 หรือมากดลิงก์นะคะ เมนูนี้คลิกเข้าไปนะคะ จะมีเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีขึ้นมา รายการนี้ก็ยังเป็นหน้าต่างเปล่าอยู่ เราก็กดเพิ่มเข้าไป นะการรับชำระหนี้นะคะมันก็จะเกิดจากการขายสินค้าถูกไหมคะดังนั้นเมื่อเราจะรับชำระหนี้นะคะเรารับชำระหนี้เราจะต้องมาเลือก ใบเสร็จรับเงิน นะคะวงเล็บขายธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ S bill ตรงนี้นะคะ Enter เข้าไป จะมีใบเสร็จรับเงินขายขึ้นมานะซึ่งรายการนี้เราก็เลือกวิธีเลือกประเภทเอกสารเรากด ตัวเลขหรือจุดหรืออะไรก็ได้ขึ้นมานะคะก็จะมีหน้าต่างเลือกประเภท เอกสารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราก็มาเลือก RI RI ก็คือใบเสร็จรับเงินวงเล็บขายนะคะเลือกเข้ามานะคะจากนั้นเรามาที่เมน บรรทัด ลูกหนี้เราก็ค้นลูกหนี้ขึ้นมาก็คือการกดจุดหรือกดอะไรก็ได้นะคะจะมีชื่อลูกค้าที่ต้องการขึ้นมาเราก็มาเลือกตามโจทย์เราก็คือเป็นบริษัทพยอมเราก็เลือกบริษัทพยอมแล้ว enter เข้ามานะคะ จากนั้น ในใบเสร็จรับเงินตัวนี้นะคะจะมีเลขที่ invoice ให้เราเลือกนะคะเรามาที่บรรทัดนี้เลยบรรทัดสุดท้ายที่เป็นเลขที่ invoice ตรงนี้ค่ะ ขยับหน่อยนะคะinvoice ตรงนี้เรากด จุดหรือกดตัวเลขก็ได้นะคะแล้ว enter จะมี invoice ขึ้นมา ซึ่งเป็น invoice ต้นงวดที่เราได้สร้างขึ้นตั้งแต่ตอนฐานข้อมูลแล้วนะคะเราคลิก การคลิกถูกหมายถึงการเลือกนะคะเราก็ enter ขึ้นมานะคะก็จะมียอดยกมาที่เป็น ยอดของบริษัทพยอมซึ่งบริษัทพยอมนะคะจากโจทย์ตัวเดิมของเรานะคะจาก case study เดี๋ยวให้ดู case study นะคะ case study ก็คือ มีลูกหนี้นะคะของบริษัทพยอมนะคะเงื่อนไขคือ 2/10 EOM นะเกิดรายการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมนะคะซึ่งในโจทย์ของครูจะเป็น 2564 นะก็คือเงื่อนไข 2/10 ดังนั้นถ้าเขาชำระภายใน 10 วันเราก็จะได้ส่วนลด 2% นะคะดังนั้นรายการค้าตัวนี้จะเกินแล้วนะคะเมื่อเกินแล้วเราก็จะไม่ได้ส่วนลดนะแล้วเราก็มาดูยอดว่ายอดที่ค้างชำระก็คือยอด 240,750 เราเอามาใส่ตรงนี้นะคะ 240,750 แล้วเราก็บันทึกได้เลยนะคะกดบันทึกปุ๊บเครื่องจะแจ้งว่าจะให้เครื่องรันให้ใช่ไหมตอบ yes นะคะมันจะกลับมาที่หน้าต่างเดิมก็คือเอกสารประกอบการลงบัญชีจากนั้นให้เราคลิกซัมหน้าลิงก์ ตอบ yes นะคะ ก็จะมีการบันทึกรายการค้าให้ แต่เราจะเป็นเดบิตเงินสดอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วรายการนี้จะไม่ได้เดบิตเงินสด เพราะรายการนี้นะคะเป็นการรับชำระหนี้นะคะ แล้วก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วยนะเราสามารถเปลี่ยนรายการค้าตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรายการค้าตรงนี้ก่อน ก็จะเป็นเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร เราสามารถกดเลข 5 ขึ้นมา แล้วเราก็ไปหาค่าธรรมเนียมของธนาคารนะคะ มีค่าธรรมเนียมธนาคารแล้วเราก็เลือกเข้ามาเลยจำนวนตรงนี้ค่ะจะเป็น 20 บาทนะคะ จากนั้นนะคะบันทึกที่ 2 เราลบรายการลูกหนี้การค้าออกก่อนเพื่อที่จะบันทึกเงินฝากออมทรัพย์หมวดที่1นะคะโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราลบออกก่อนเพราะว่ายอดจะอยู่ทางด้านเดบิต เดี๋ยวเราลบออกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นมาบรรทัดที่ 3 ซึ่งบรรทัดที่ 3 เราเครดิตลูกหนี้การค้าใช่ไหมคะเมื่อกี้ด้วยยอด 240,750 บาทนะคะยอดนี้ดังนั้นยอดที่เป็นผลต่างด้านเดบิตที่เป็นบัญชีเงินฝากธนาคารตัวนี้ค่ะนะคะ เราสามารถกดสมดุลได้เลยนะคะเขาก็จะบันทึกรายการค้าที่เป็นตัวเลขผลต่างให้เราอัตโนมัติ ซึ่งเดบิตกับเครดิตจะเท่ากันอัตโนมัติ จากนั้นนะคะ รายการนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ ตอบ yes เขาจะถามว่าให้เครื่องรันให้ใช่ไหม เราตอบ yes นะคะทุกครั้งหลังจากที่เครื่องบันทึกข้อมูลให้แล้วจะกลับมาหน้าต่างเดิม เราก็กดออก ถ้าเราจะไม่บันทึกรายการในสมุดรายวันเงินสดอีกนะคะ แล้วเราก็ออกจากหน้าต่างนี้นะคะ กลับมาอยู่ที่หน้าต่างเดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการบันทึกรายการเกี่ยวกับการรับชำระหนี้